ต้องไม่รักโดนัทแล้วเหรอ
ทำไมเหรอ
ช่วงนี้เราดูห่างเหินกันนะ
ยังไงเหรอ
ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง
แล้วหญิงยังจะหวังอยู่หรือเปล่า
แล้วเราควรจะหวังอยู่ไหมล่ะ
ไม่ ฉันยังอย่าหวัง
คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจ ฉันมีปลายทาง มีทางเดินให้เราเดินเคียง และมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียง และมีเสียงของเธอกับฉัน
เก้าในสยามหน่อไม้งามสามฤดู ภูหัวโล้นแก่งโตนน้ำขุ่น แก่งคุดคู้ น้ำตื้นสะอื้นภูกระดึง สุดซึ้งที่ตาโขน
รปภ. คำขวัญอิหยังสมาเป็นแปลกๆ แล้วนี่
โอ้ย คำขวัญนี่นะ เขาได้ยินทั่วจังหวัดเลย เขาพูดกันทั่วทีปทั่วแดนแล้วค่ะ
เอาเจ้ ขี้เดาหลาย
เดาหยังก็สิว่าเจนะเบิ่งนั่งนั่นข้องก่อนโซ่น่ะนะ แกก็เจอีกก่อ
เจ้ ที่หนูเฒ่าน่ะบ่แม่นหยังดอก หนูบวชเรียนมา
บวชเรียนนะ ไปบวชเรียนเป็นหยัง เป็นเณรน้อยหรือว่าไปเป็นหลวงพ่อ
ตอนแรกบวชเป็นเณรละเจ้ คนเอิ้นหลวงพ่อ หนูก็เลยสึก เครียด
คงแม่นมั้ง เจตัดสินใจแล้วว่าปิดเทอมนี้นะ สิหากันไปเที่ยวได้ แบบว่าค้างคืนนะ
ฮู้เด้ว่าเจ้คิดหยังอยู่น่ะ
คิดแม่นหยัง
แหม ผู้ชายสามคน ผู้หญิงคนหนึ่ง กะเทยหนึ่ง เจ้คิดแน่ๆ
แหม บ่มีหยังหรอก เฮาสิไปเที่ยวได้ดี โหวตค่ะ
บ่ทันแล้วเจ้ เขาไปกันหมดแล้ว
มา มามิส ดีๆ วันนี้แกจะไปเที่ยวไหนอะ
ไม่มีกล้า
เอ้า มึงไหว้พี่เขาหยัง มึงรู้จักพี่เขาบ่
จัก กูบ่รู้ กูเห็นมึงไหว้ กูไหว้นะ
เอ้า แต่เพิ่นแม่บ้านก็คงสิเป็นคนเก็บขยะมั้ง
โอ้ นี่บ่เจ๊อุบลที่ลาวดังๆ น่ะ
อ๋อ ที่เพิ่นเป็นดาวมหาลัยน่ะบ่
แม่น
ดาวมหาลัยหาหยังเตี้ยจั่งซี้
แม่นอยู่บ่
เลิกด้วยนั่นเจ๊อุบล แล้วเรียนมา 7 ปีก็บ่จบจักเทื่อน่ะ
อ๋อ
พี่มีโปรแกรมมาเสนอว่าให้น้องๆ นะคะ ไปเข้าชมรมเชิงอนุรักษ์นะคะ มีการไปเที่ยวภูหลวงคุณแม่ แม่งามขนาด สิหาไปเที่ยวไหม แล้วก็อันมีโปรโมชั่นพิเศษ คือว่าคนหล่อนะคะ ไปฟรี คนหน้าตาบ่ดีจ่ายสองเท่า แล้วก็ใครสนใจนั้นรีบมา รีบมา รีบมา ลงชื่อกับพี่โซระยาค่ะ หน้าตาบ่ดี บ่มีหมู่คบค่ะ เชิญ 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 ให้สุพวกนี้นะสุพวกมีที่สำนึกนี่นะคิดว่าอุบลกับโซ่น่ะเป็นอันข้อหาดี มาให้ทีละบ้านสองบ้านนะอย่า
เจ๊เจ๊บอกงั้นเจ๊จะเอาน้ำใจกี่ข้าง
บอกแม่แม่บอกให้ไม่อยากจะยืน โซเก็บของเก็บของโซโซ เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เจ๊คะ ลบอีหยังนี่
บ่มีย่างบ่มีย่าง
บ่มีหยังจังไหนหนูแลนจนขาลอยแหม
บ่มีย่างบ่มีย่างอย่างวะ
สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะคุณลุง
ต้องใจเบิดอีขี้ไร
หนูซื้อลิ้นค่ะ เป็นนักศึกษาปีหนึ่งคณะกรรมกรค่ะ คือหนูอยากไปกับพวกพี่ค่ะ แต่พวกพี่ต้องสัญญาได้ว่าสิพาพี่กาคอมพิวเตอร์ไปนำ
เอาอีนี่เล่นของสูง
โตฮักเขาแม่นบอ
บอค่ะบ่ได้มากเลยค่ะ คือหนูอยากซอยพวกพี่ค่ะ หนูก็ฮักโลกคือกัน
มันเว้าดีเนาะอันมันเว้าดีเนาะมันที่โลกแมนอีขี้ลายใหญ่นี่นะ
นักศึกษาทำความเคารพ
สวัสดีครับ วันนี้วันแรกนะครับผม เราจะ เป็นการผสมนิเทศกันครับวิชาของวันนี้
นี่เป้เข้าใจอันนี้ไหม
เข้าใจเข้าใจดีเลย เก่ง
อืม เออแล้วเลิกเรียนจะไปไหนกันดี
เราไปกินนมปั่นกันไหม
นมปั่นเหรอ กินร้านไหนล่ะ
กินร้านเนี่ยใกล้ๆครูนมสด
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญให้ปานจะเหมือนว่า เจ็บปวดนักหนา รันทดนักหนา หัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตดังล่องลอย ไม่มีใครคอย ไม่ให้ใจหงอย สงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
วันนี้นะคะก็ใกล้ถึงแล้วนะคะคือที่นัดหมายของเราก็คือภูหลวงนะคะนี่ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ
คล้ายจันทราที่อับแสงล้านดวงดาว
จะลงรถกันแล้วนะคะ
คล้ายดังคนรอไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคน
ค่ะน้องๆคะมื้อนี้ของกามาฮอดแล้วค่ะ ภูหลวงของเรา และต่อไปนี้นะคะ เราคุณพี่นะคะกับโสจะพาน้องๆนะคะ ไปเที่ยวแหล่งต่างๆ ภายในภูหลวงนะคะ ไปก่อตั้งแคมป์นะคะ นอนบริเวณนี้แล้วค่ะ ให้จับกลุ่มกันนะคะ เพราะว่ามันจะดูอันตรายค่ะท่านก็แยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวได้เลยค่ะ
อาหารเย็นล่ะ ครับ
เป็นซะได้เนาะความฮัก
ใช่ครับ ผมมีเรื่องสิบอกนำครับ
ฮักเอื้อยเป็นบอ
บอครับ
ชีวิตที่มีเธอ วันคืนเหล่านั้นช่างมีความหมาย วันท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล บอกเธอได้ไหมยังคอย
บ่มีหยังจังได๋ค่าหนูแล่นจนขาลอย เจค่าหลบอีหยัง
บ่มีหยังดอก บ่มีหยังดอก